อันนี้เราอยู่กันที่
สนใจจะจ้า
<laughs> จะไปไหนอะ
อันไหนมีก็มีฝาด้วย
ไปแดง
ใช้ใส่จิ๊กโฉ
แล้วแต่เอาป่ะ อืม
น่ารักดี ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ทันไรเลยเองก็จัดของไปแล้วหนึ่งล้าน
อาจารย์มันน่ารักนี่
เอาไปใช้กินข้าว
ก็ใช่ไงจะไปทำอะไร
<laughs> โทษทีโทษทีมาสำหรับตลาดเนาะซึ่งตลาดเนี้ยก็เป็นตลาดที่ใหญ่เป็นต้นๆของประเทศไทยเลยหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งก็ว่าได้เนาะ แล้วก็ที่เนี่ยมันอยู่ทั้งใจกลางเมืองของกรุงเทพแถมยังมีของขาย <laughs> ของขายมากมายด้วยเนาะ
ใช่ แล้วก็เดินทางก็ง่ายด้วย มีทั้ง บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที เลย
ใช่แล้ว บี ที เอส ถ้าเพื่อนๆมาก็จะเป็น บี ที เอส หมอชิตเนาะหรือว่าที่เพื่อนๆจะรู้ก็คืออยู่ตรงสวนจตุจักรเลยส่วน เอ็ม อาร์ ที ก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชร
ใช่ ออกประตูสาม
ใช่แล้วแล้วก็เนี่ยเราก็มาเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อยเดินชิวๆเลยเพื่อนๆสามารถมาได้สบายมาก
ไปจีนอ่ะ
เราหลบเข้าข้างในห้างก่อน เอ็งฝนตก
แต่แบบ
นะ
ที่ตุ๊กตาได้
เดี๋ยวหลบเข้าห้างก่อน
อ่ะ น่ารักอ่ะ
ผ้ากับชินจังใครค่ารักกว่ากัน
จ้ะ
ไปแล้วไปแล้วหกพันโอ้โห ดูจะเอาป๊อปมาร์ทแล้วหนึ่ง สายตาอ้อนวอนสิ อ้อนวอนฉันสิ อ้อนวอนฉันสิ อุ้ยเดี๋ยวก็แก้วแตกหรอก โอเคตอนนี้เราเข้ามาหลบฝนนะเพราะว่าฝนตกตอนนี้เราหลบฝนอยู่ที่มิก
ขอขอกินอะโวคาโดก่อน
ใช่แล้ว
ที่นี่มีของเล่นด้วยเหรอ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนชั้นสองของมิก เรามาเดินเล่นกันเพราะว่าฝนตก นี่ชั้นสองมีป๊อปมานะ ใครชอบต้องมาดู ไหนอะ ตัวไหน น้องกระต่าย
เรามีแล้วค่ะ
ใช่จ้ามีแล้ว เราเดินวนอยู่ตรงโซนของเล่นเยอะแล้วนะ
อ้าวตอนนี้มันเย็น
เดี๋ยวว่าจะไปเดินสู่โซนสัตว์ด้วย ตอนนี้เรากำลังจะไปโซนสัตว์
ว้าวเขาไปแล้วอ่ะ
ฮะ
ที่คือทิ้งอ่ะ
อ๋อ เพิ่งเห็นเหมือนกัน ไม่ได้มานาน โซนสัตว์ อย่าเซลน้อง มาดูสัตว์ หาเพื่อนในโบอ่ะล้อเล่นนะ <laughs> ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ กล่องอันอะ
นก นกคุ้ม
อ๋อ นกคุ้มอเมริกา
นั่นนั่นเลยน่ารักไหม
เห็นแล้ว ไป
น้อยเลยตรงนี้
ใช่ คนน้อยลงจัดของเป็นระเบียบขึ้นเนาะ
ดีนะ
อือฮึ
จะเป็นโซนสัตว์นะ นี่ตัวอะไร
กระต่ายอ้าวแมวแล้วแมวแล้ว
นี่น่ารัก
ใช่น้องน่ารัก
ดูดู
เพื่อนๆสามารถมาดูได้เนาะ
ใช่ นี่อ้วนเลย
มันตุก อันนี้ล่ะ อันเนี้ย
นี่อ้วนเหมือนกันนะเนี่ย
หลังจากที่เราเดินสวนสัตว์ไปสักพักเนาะเราก็มาหาอะไรกินกัน ซึ่งเมนูนี้ก็คือ
ใช่ ตามหลวงพระบาง
อยากบอกว่าแซ่บมาก อยู่ข้างๆนี่เลย ส่วนเองอะกินอะไร
กะเพรา signature
เฮ้ย ของกินอร่อย เพื่อนๆต้องมาแซ่บเลย มีหลายเลเวลด้วย
ใช่
อืม เต็มคำ
ร้อนมากเลยอะ
อ่ะ เนี่ยเราก็เดินไปบ่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนสักพักหนึ่งก็เริ่มเย็นแล้ว เราก็เลยจะเตรียมตัวกลับกันแล้ว เป็นไง วันนี้
ร้อนมาก
สวนจตุจักรวันแรก เอ้ย ไม่ใช่วันแรก วันเดียว onedaytrip ไปไหนอีกแล้วอะ
เดินขายได้
โอเค เดี๋ยววันนี้
นะ
ฮะ
จับเดี๋ยวมัน
ก็ยัง อุ้ย สูงค่าหน่อยหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
โอเค ก็สำหรับสวนจตุจักรก็มีเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกัน
และสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ กับช่อง
Happy Story FP
FP บ๊ายบาย